สวัสดีชาวโซเชียลแคมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ PB ทำเพื่อเพื่อน เออ หนึ่งยี่สิบสี่โมงเลยเออเพื่อน มา แม่งเพื่อนเขาทำกันกูก็ต้องทำ ปืนพกกูไม่เอาอ่ะ กูจะมาเล่น ไอ้เหี้ย ผมก็จะมาสอนการเทคนิคใช้เชียร์แท็ก เชียร์แท็กเอ่อ มา กูมาเล่นเป็นนิฮอนนี่แหละ แม่งก็ยิงคิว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 ไปเถอะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วยิงคิวคิวไปเถอะ แม่งน่าเห็นโกโก้ไม่ว่ากันนะ
Tudo pronto, vamos nessa.
ไอสัตว์แหลกเหี้ยวะ แหลกที่ทำแฟบๆก็ได้นะ โอ้ยแหลกว่ะ ครับ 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 ครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ก็อาจต้องมัดเสียงหน่อยนะ ไม่ได้เด็กกูหรอก ลงมอดเยอะก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันได้แม่งแบนกันอ่ะ แม่งทำเทม ทำเทเป็นคู่คุยคุยอะไรนี่ อ้าวเล่นแบบนี้
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ย เอ็ม เค เหรอยัดเท่ กูยอมรับว่ากูทำเพื่อเพื่อนจริง กูทำตามเดียวนั่นแหละเพื่อเพื่อน เปิดแม่งนี้ไม่อยากเปิด เปิดเพื่อเพื่อนเว้ยยัดเท่ เอาไปเยอะไปไม่ชอบกูอ่ะ กูรู้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะมึง